อย่าพี่ ไม่เมาด้วย
ครับ
เดี๋ยวพี่
ตรวจสอบหน่อย ที่เปิดได้ดูรถกง
ได้พี่ได้
ขอดูเอกสารรถหน่อย
เอกสารตรงนี้พี่มีอยู่แล้ว แป๊บนึงนะ แต่พี่มาถือกระบองนี่ไม่ถูกต้องพี่ ยังไงถือกระบองอ่ะ
กระบองอุปกรณ์ตำรวจถือได้
เฮ้ย ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนไป ก่อเหตุพี่มาถือกระบองนี่ไม่ใช่พี่
ถือได้กระบองถือมันทำถือไม่ได้
พี่มาขู่ผมเนี่ย
ไม่ได้โกไม่ถือ
แล้วเมื่อกี้พี่จะมาดึงกุญแจผมด้วย
จะดึงเนี่ยก็ขอตรวจสอบยก
ดึงได้ไงดึงไม่ได้
ดึงได้ทำไมจะดึง
ดึงแล้วดูโทรศัพท์แตกอ่ะ
เป็นเรื่องของคนเขาถอนรถตรงนี้เอง
เฮ้ยพี่พูดอย่างนี้ไม่ถูกพี่ไม่ถูกแล้วพี่ไม่ถูกแล้ว
ไปฟ้องเลยไปฟ้องไปฟ้องไป
ฮะ
ถ้าผมทำโทรศัพท์แตกไปฟ้อง
เอาพี่ชื่ออะไรผมถามพี่ชื่ออะไร
ก็ไม่ฟ้องไปฟ้องเอา
ไม่ฟ้อง
กูเป็นตำรวจที่กูดูนี้แหละทำไมมึงต้องฟ้องเราดิ
จะพูดมึงดิ
ก็คุยไม่รู้เรื่อง
เอาจะให้ดูแป๊บนึง
เมาเปล่าเนี่ย
ฮะ
เมาเปล่า
ก็นิดน้อยทำไมอ่ะ
นั่นแหละติดคุกไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ต่อฮะติดคุกนะ
เอาอะไรมันนี่หน้าบ้านผมอะพี่
นี่ถนนหลวงเนี่ยหน้าบ้านไปอยู่หน้าบ้านไปกินหน้าบ้านไป นี่ถนนหลวง
ดูนะ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ ใบเซอร์ ตั้งเชื่อมใบขี่ นี่ประกันภัย สลิป
นี่ภาษีมันขาดปี64กรกฎาคม
ถูกต้องยอมรับว่าขาดตัวไหมพี่
ก็ผมจะยึดไปตรวจสอบนี่คุณมันขาดเสียภาษี
จะยึดได้ไงพี่ผมไม่ใช่ด่านพี่
ไม่ใช่ด่านผมตรวจเจอเห็นก็ว่าผิดขับรถหมอบขับมาเนี่ยทำไมจะจับไม่ได้ผมเป็นตำรวจ
ตำรวจจริงเปล่า บัตรมา
โอ้โห
อย่า
โอ้โหอย่าโอ้โหตำรวจจริงเหรอโอ้โห
เฮ้ย
อย่าอย่า อย่าดิอย่าดิ
เฮ้ย
อย่าดิ
แบบนี้เหรอ
อย่าดิคุณเป็นใครทำไมเราตำรวจคุณใส่เครื่องแบบเนี้ย
พี่ถือกล้องอยู่ไอ้สับ
ทำไม่ได้คนเมาน่ะ
อย่าดิ ไม่เมาด้วย
ไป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 
เอาอีกดิ